มาสะกดสีด้วยกันเถอะ
R-E-D, red.
สีแดงเหมือนผ้าพันคอของเฮนรี่เลย
B-L-U-E, blue สีฟ้า เหมือนท้องฟ้าที่สวยสดใส
Yellow yellow สีเหลืองเหมือนแสงแดดที่สว่างสดใส
Green สีเขียว เหมือนใบไม้ที่สะอาดสดชื่น
Pink pink สีชมพู เหมือนดอกไม้สวยสวยๆใช่ไหมล่ะ
Orange orange สีส้มเหมือนผลไม้แสนอร่อย Purple purple สีม่วงเหมือนชุดพร้อมดอกแสนเท่
White white สีขาวเหมือนก้อนเมฆฟูสว่างสดใส
Black black สีดำ เหมือนหมวกใบเล็กของเฮนรี่
Brown brown สีน้ำตาลเหมือนตุ๊กตาหมีที่น่ากอด
Great spelling. Great job, friends.
สะกดเก่งมากเลยเพื่อนๆ
Thank you for watching.
Subscribe for more content.